คุมตัวนานารายวีนาส่งศาลเจ้าตัวสีหน้าเคร่งเครียดลุ้นได้ประกันหรือเข้าคุกติดตามเรื่องราวนี้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้กันค่ะ
ตามที่กระแสข่าวบอกว่า คุณเวได้มาพบพนักงานสอบสวนนะขอยืนยันว่าตัวคุณเวไม่ได้เดินทางมาที่นี่แล้วก็ไม่ได้มาพบพนักงานสอบสวนที่นี่นะครับ
หลายคนกังวลว่าอาจจะมีการเดินทางออกนอกประเทศหรือเปล่าสำหรับตัวคุณเวเองเนื่องจากว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องตอนนี้ตำรวจได้ดำเนินการอะไรบ้างไหมคะเห็นบอกว่ามีแบ็คลิสต์หรืออะไรไหมคะ
ตัวคุณเวผมเรียนอย่างนี้ครับว่าตัวคุณเวเนี่ยในทางการสอบสวนกำลังพิจารณาทุกมิติว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องในคดีนี้ในลักษณะไหนครับ เขามีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำผิดร่วมกับคุณนานา ฉ้อโกงทรัพย์ถึงไปถึงขนาดเป็นการกู้ยืมหรือไม่หรือว่า เป็นกรณีฉ้อโกงทรัพย์อย่างเดียวหรือว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลย นะครับ ทีนี้ถ้ามันการสอบสวน พาดพิงไปถึงคุณเวว่า มีความผิดตามกฎหมายก็ขั้นตอน การดำเนินการก็เป็นไปตามขั้นตอนตามปกติ ก็ดูอัตราโทษเป็นหลักครับถ้าเป็นกรณีที่เฉพาะไม่เกิน3 ปีวิธีการก็มีอยู่แล้วถ้าเกิน3 ปีวิธีการก็มีอยู่แล้วครับ
ท่านครับการที่เวแล้วก็นานาเนี่ยมีการหย่าร้างกันจะมีผลต่อรูปคดีในเรื่องการตรวจทรัพย์สินไหมครับท่าน
ประเด็นแรกเลยคือผมไม่แน่ใจว่าทั้งคู่นี่หย่าร้างกันหรือไม่นะขอให้เป็นเรื่องของเขานะครับ แต่ในรูปคดีมันไม่ได้กระทบครับเพราะว่าเราดู เส้นทางทางการเงินกับพฤติการของแต่ละบุคคลเป็นหลักครับ
มีการเชื่อมโยงกันไหมครับระหว่างสามีภรรยาคู่นี้มีการแบบโอนเงินให้กันไปอะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
ณวันนี้นะครับจากการสอบสวนนะครับยังไม่มีเส้นเงินที่ไป พาดพิงถึงคุณเว เฉพาะผู้เสียหายที่ได้มาร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนนะครับแต่ถ้าเป็นผู้เสียหายรายอื่นเรายังไม่รู้เพราะเขายังไม่ได้เข้ามาครับ
มีผู้เสียหายรายอื่นที่จะเข้ามาแจ้งความกับคุณเวบ้างไหมครับเกี่ยวกับการ
ก็อย่างที่ผมบอกเมื่อวานนะครับถ้ามีให้รีบเข้ามาพบพนักงานสอบสวนเราจัด ทีมสอบสวนรองรับไว้อยู่แล้วครับ
แต่ขณะนี้ก็คือแจ้งความแค่คุณนานาเพียงคนเดียวคุณเวยังไม่ได้ถูกแจ้งความใช่ไหมครับ
ณ ปัจจุบันนะครับมีการพาดพิงไปถึงนะครับแต่อย่างที่ท่านผู้การเรียนให้ทราบว่าเราจะขอตรวจสอบในเรื่องของทั้งเส้นทางการเงินแล้วก็พฤติการอย่างอื่นก่อนนะครับ ยืนยันว่ามีการพาดพิงไปถึงนะครับแต่ส่วนพยานหลักฐานจะเป็นยังไงเนี่ยขอตรวจสอบพยานหลักฐานเพราะเนื่องจากเมื่อวานเนี่ยเราเข้าไปยึดทั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เอกสารหลักฐานมาบางส่วนนะครับขอทำงานในการตรวจสอบก่อนว่าชัดเจนเพียงแค่ไหนถ้ามีพยานหลักฐานชัดเจนเราก็จะดำเนินการตามกฎหมายเหมือนกันในรูปแบบเดียวกันนะครับ
มูลค่าทางการเงินรวมถึงจำนวนผู้เสียหายเนี่ยเข้าข่ายคดีพิเศษที่ต้องอาจจะให้ DSI ช่วยทำคดีนี้ด้วยไหม
ยังครับ
เบื้องต้นมีผู้เสียหายเดินทางหรือติดต่อมาเพื่อที่จะเข้ามาแจ้งความเพิ่มเติมไหมคะ
ตอนณขณะนี้ยังนะครับ
อย่างคุณเวเนี่ยจะออกหมายเรียกกี่ครั้งครับ
ก็ขึ้นอยู่กับอัตราโทษครับเหมือนที่ท่านผู้การเรียนแจ้งถ้าเกิดสมมุติว่า
ตอนนี้ออกไป
ความผิดของเขาถึงแค่การฉ้อโกงเนี่ยเราก็จะออกหมายเรียกไป2ครั้งนะครับ
ตอนนี้เราออกไปครั้งแรกยังครับ
ยังครับยังครับ
เริ่มออกเมื่อไหร่ครับครั้งแรก
ก็ที่บอกครับว่าตอนนี้กำลังตรวจในเรื่องพยานหลักฐานที่ได้มาอยู่ถ้าเข้าข่ายในความผิดฐานใดเราก็ได้ออกหมายเรียกไปฐานนั้นครับ
แต่เจ้าตัวสามารถเดินทางพบพนักงานสอบสวนได้เลยใช่ไหม
มาได้ครับมาได้ยินดีครับ
ได้เลยครับยินดีครับยินดีครับ
ถ้าเป็นอย่างคล้ายๆกับทนายพาไปอย่างเคสคุณนานาอย่างเงี้ยอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ได้ครับ
แต่ต้องไปเป็นเวลาราชการ
ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็น <laughs> ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นครับแต่ก็ขอให้ประสานมาก่อนนะครับเพื่อว่าจะได้จัดเตรียมพนักงานสอบสวนไว้รองรับแล้วก็พยานหลักฐานที่เราจะต้องสอบถามกับทางเขานะครับ
แต่ให้ประสานงานมาก่อน
แต่ถ้าออกสองครั้งแล้วไม่มาหมายจับ
ก็จะต้องออกหมายจับครับ
ตำรวจแถลงข่าวแจ้งความคืบหน้านานาดำเนินคดีเต็มที่เราไปติดตามเรื่องราวเดือดๆนี้กันต่อค่ะ
ในตัวของหลักฐานที่มีการปลอมนะครับเป็นเรื่องของ สลิปแล้วกันนะครับที่มีการอ้างไปกับผู้เสียหายอีกท่านหนึ่งว่ามีการโอนเงินไปลงทุนแต่จริงๆแล้วเราตรวจสอบแล้วปรากฏว่าหลักฐานตัวนั้นน่ะเป็นหลักฐานที่มีการแก้ไข ซึ่งไม่ถูกต้องคือ เทียบเคียงง่ายๆว่าคุณนานาพยายามจะสื่อสารกับทางผู้ลงทุนว่าโอนเงินไปลงทุนจริงๆกับอีกบุคคลหนึ่งใช่อย่างนี้แล้วกันครับ
ประมาณกี่คนครับที่เอาไปแอบอ้างเนี่ยฮะ
เบื้องต้นพบ1รายก่อนนะครับ
เป็นดาราหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับ
จำนวนเยอะไหมครับท่าน
ไม่มากครับตัวการโอนหุ้นเนี่ยเป็นแค่เขาเอามากล่าวอ้างกับผู้เสียหายท่านหนึ่งเฉยๆนะครับว่า มอบหุ้นให้กับผู้เสียหายท่านนี้แต่เราตรวจสอบแล้วว่าหุ้นตัวนั้นน่ะเลขใบหุ้นตัวนั้นน่ะไม่ใช่ของคุณนานาจริงนะครับ
แค่เอามายืนยันเฉยๆ
แค่เอามายืนยันเฉยๆครับ
แต่ไม่ได้ให้เซ็นหรือทำสัญญาร่วมกัน
เป็นการทำสัญญาที่มีการโอนหุ้นตัวนี้ไปให้นะครับ
แต่ไม่ได้สัญญานั้นไม่ใช่เกิดขึ้นจริง
สัญญามีการกระทำกันจริงแต่ว่าตัวหุ้นเนี่ยตัวที่เป็นตัวหุ้นเนี่ยครับเป็นอาจจะเป็นของคนอื่นซึ่งไม่ใช่ของคุณนานาเอง
เป็นลักษณะของการสมอ้างของคนอื่นมา
ถ้าเทียบเคียงก็ได้ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้เรากำลังสอบคนที่เกี่ยวข้องอยู่ว่าตัวหมายเลขหุ้นตัวนี้มีการโอนต่อกันยังไงบ้างหรือเปล่าเพื่อได้ข้อเท็จจริงที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น